ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม
นี่ พ่อ
โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านเพื่อป้องกันการสูญหาย
ปนปลาทูพี่น้องปนปลาทู กับข้าวพนักงานเด้อบัดนี้เด้อ
หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย
เด้อแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ที่เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยามขอบคุณค่ะ
เต็มโคกเลยพี่น้องเต็มโคกเลย
Dear valued customers, welcome to Suksiam.
ซื้อปลาทูมา ป่นพี่น้อง
Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally. We wish you happiness and have a nice day at Suksiam.
ปลาทูค่ะปลาทู
Thank you.
亲爱的顾客朋友，欢迎光临暹罗乐城，请您妥善保管好自己的随身物品，以免不慎丢失。
แล้วมาใส่ปลาแดกพี่น้อง
祝您度过愉快而美好的一天，谢谢。
ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง ป่นปลาทูพี่น้องป่นปลาทูมาเด้อมาเด้อ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ป่นปลาทู วันนี้ลูกค้าหลายแห้งพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเลยเดี๋ยวนี้เนาะ เราก็จะให้มาป่นปลาทูแล้วก็แบ่งกันกินพี่น้อง เต็มโคกเลยมื้อนี้เต็มโคกเลยมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครสิกินเด้อ รอชิมเด้อพี่น้องรอชิมเด้อ ป่นปลาทู ต้องใส่น้ำแห้งๆเลยจ้าแน่ ซีมเบิ่งก่อนใส่ ปลาแดกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อาหารบ้านๆของเฮาพี่น้อง บ่มีหยังหลายเนาะกับข้าวเนาะ แซ่บคือเก่าเด้อ ใส่ผักโรยลงไปจ้า อร่อย นี่ยังไม่มีเวลาเลยพี่น้องยังไม่มีเวลาไปบ้านเพื่อนเลยเนาะ วันนี้บ่มีเวลาเลยพี่น้อง เดี๋ยวพอแหละตอนนี้ยังไม่ทันได้พักเบรกพี่น้อง อันนี้ก็ฝากรับชมเลยเด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจคือเก่าแหละจ้าว่างๆก็สิไป เยี่ยมเพื่อนคือเก่าแหละพี่น้อง ตอนนี้ลูกค้าก็เบาๆเนี่ยแหละก็เลยมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องบางคนก็ถ่ากินน้ำเนาะ โอ้ยแต่เสียบแห้งทุกคนนี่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  นี่ยั่วๆเลยจ้ายั่วๆเลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องบ๊ายบายเด้อ ไปแล้วจ้า